ในทางวิทยาศาสตร์คำว่าทะเลลึก หมายถึงชั้นของระดับน้ำทะเลที่มีความลึกตั้งแต่ 200 เมตรลงไป เป็นส่วนที่มีมากถึง 70% ของน้ำในมหาสมุทรทั่วโลก และใน 70% นี้มีเพียง 1% เท่านั้นที่มนุษย์เคยสำรวจ ดังนั้นจึงยังมีสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดอีกมากมายที่เราไม่รู้จัก อาศัยอยู่ในส่วนลึกอันลี้ลับนี้ Goblin Shark ปลาฉลามก๊อปลิน หรือฉลามเอเลี่ยน เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่จริงในธรรมชาติ ถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงปีค.ศ. 1873 บริเวณพื้นที่นอกชายฝั่งทะเลญี่ปุ่น โดยเรือสำรวจ HMS Challenger และจนถึงปัจจุบันมีรายงานว่าทั่วโลกพบตัวมันแค่ 30 ครั้งเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่า Goblin Shark เป็นสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่มีชีวิตมาตั้งแต่สมัย 112 ล้านปีก่อน ที่ยังคงสืบเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบัน มันมีความยาวตั้งแต่หัวจรดหางประมาณ 3.3 ถึง 4.5 เมตร อาศัยอยู่ในน้ำลึกที่แสงส่องไม่ถึง โดยปกติร่างกายของมันจะมีสีขาวซีดๆ แต่เมื่อถูกจับขึ้นมาจากน้ำ ตัวมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ายเลือด พวกมันมีลักษณะเด่นที่ส่วนหัว ซึ่งมีกระดูกแหลมยื่นไปข้างหน้า เหมือนจมูกยาวๆของกอบลิน ด้านล่างของอวัยวะส่วนนี้จะสามารถปล่อยคลื่นพลังไฟฟ้าอ่อนๆ เพื่อเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งมีชีวิตต่างๆที่เป็นอาหารของมันได้ มันมีปากและกรามรูปร่างประหลาด สามารถยืดขยายออกมางับและบดเคี้ยวเหยื่อไม่ให้ดิ้นหลุดได้ แม้ว่า Goblin Shark จะเป็นปลาที่ว่ายน้ำไม่ค่อยเร็วนัก แต่มันก็มีปากและขากรรไกรที่แข็งแรงมาก ทำให้มันเป็นสัตว์ที่อันตรายมากอยู่ดี เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม ค.ศ. 2018 เทเวอร์ เฮนเดอร์สัน ได้เผยแพร่ภาพสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับ Goblin Shark ลงบนทวิตเตอร์ของเขา แต่ในภาพมันเป็นปลาฉลามก๊อปลินที่ประหลาดกว่าที่เคยพบในธรรมชาติ ส่วนหัวและปากของมันยังคงมีลักษณะเหมือนฉลามก๊อปลินทั่วไป แต่สิ่งที่ทำให้มันแปลกประหลาดพิสดารคือ มันไม่ได้อยู่ใต้น้ำ แต่มันกำลังยืนอยู่ที่บริเวณชายฝั่งทะเลในเวลากลางคืน ร่างกายครึ่งท่อนล่างของมันจมอยู่ใต้น้ำ เห็นเพียงส่วนเหนือเอวขึ้นมาทำให้มองเห็นว่ามันมีแขน ลักษณะเหมือนแขนของมนุษย์ จมูกของมันยื่นยาว มีฟันที่แหลมคมเรียงกันเต็มปาก ดวงตาสีดำสนิท ผิวของมันมีสีขาวเทาซีดๆ ในภาพเหมือนว่ามันกำลังถูกแสงไฟส่อง และกำลังจะหันหลังเดินกลับลงสู่ทะเล ในเวลาต่อมาเทเวอร์ก็ได้โพสต์ภาพฉลามก๊อปลินอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ 13 เมษายน คริสต์ศักราช 2020 ไม่แน่ใจว่าภาพดังกล่าวจะเป็นภาพฉลามก๊อปลินตัวเดียวกันหรือไม่ แต่ในครั้งนี้มันปรากฏตัวอยู่ในสถานที่ที่แตกต่างออกไป มันหลบอยู่หลังเสาบริเวณใต้ถุน จุดที่เป็นสวนซักล้างของบ้านหลังหนึ่ง มองเห็นส่วนหัวและจมูกที่แหลมยาวของมันโผล่ออกมา และภาพนี้ได้เผยให้เราได้เห็นรายละเอียดร่างกายของมันเพิ่มขึ้น นั่นคือส่วนมือของมัน มือของมันมีลักษณะเดียวกันกับมือของมนุษย์ไม่มีผิด และภาพนี้ก็ทำให้รับรู้ว่ามันไม่ได้อาศัยอยู่เพียงแค่ในทะเลเท่านั้น มันยังสามารถขึ้นบกมาหลบซ่อนอยู่ในที่อาศัยของมนุษย์อีกด้วย ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลมาก ว่ามันจะมาดีหรือมาร้ายกันแน่ เมื่อเอ่ยถึงเรื่องมนุษย์ครึ่งปลาฉลาม มีตำนานที่โด่งดังของเกาะฮาวายอยู่เรื่องหนึ่ง เล่าว่าราชาฉลามแห่งท้องทะเลได้แปลงกายเป็นมนุษย์ แล้วมาแต่งงานกับสาวชาวฮาวายคนหนึ่ง ในระหว่างที่หญิงคนนั้นตั้งครรภ์ ราชาฉลามมีความจำเป็นต้องกลับคืนสู่ท้องทะเล ก่อนจากไป ราชาฉลามได้สั่งหญิงคนนั้นว่า เมื่อลูกเกิดมาห้ามให้เขากินเนื้อสัตว์เด็ดขาด เวลาต่อมาหญิงคนนั้นก็ได้คลอดลูกออกมา เขาตั้งชื่อให้ว่า นานัว หรือนานาอุเอะ ด้วยความที่เขามีเชื้อสายปลาฉลาม เขาจึงเกิดมามีร่างกายผิดปกติมาตั้งแต่เกิด มีรูขนาดใหญ่ เหมือนปากปลาฉลามอยู่ที่หลังของเขา แม่ของนานาอุเอะพยายามปกปิดไม่ให้ใครรู้ และคอยระวังไม่ให้ลูกกินเนื้อสัตว์ แต่วันหนึ่ง นานาอุเอะก็พลาดไปกินเนื้อสัตว์เข้าจนได้ จากนั้นเขาก็เริ่มติดใจและมีความอยากมากขึ้น รอยรูปปากปลาฉลามข้างหลังก็เริ่มมีฟันแหลมคมยาวออกมา ในที่สุด สัญชาตญาณโหดของปลาฉลามก็ถูกปลุกขึ้น เมื่อเขาลงไปในน้ำ ร่างกายของเขาก็เปลี่ยนเป็นปลาฉลาม ไล่กัดกินคน จนเป็นที่หวาดกลัวของคนแถบนั้น แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของนานาอุเอะ อยู่มาวันหนึ่ง ชาวเมืองพบปักใหญ่บนหลังของนานาอุเอะโดยบังเอิญ และได้รู้ว่าเขาคือปลาฉลามตัวนั้น จึงพากันไล่จับและจะฆ่าเขา นานาอุเอะจึงเปลี่ยนร่างเป็นฉลามแล้วหนีลงทะเล นานาอูเอะ ว่ายน้ำหนีขึ้นไปฝั่งที่เกาะมาอิ เขาเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์และพยายามอดกลั้นความอยากกินเนื้อมนุษย์ เขาอาศัยอยู่ที่นั่นจนได้แต่งงานกับหญิงผู้เป็นเจ้าเมือง แต่แล้วเขาก็อดทนต่อความหิวโหยไม่ไหว เขาลักพาตัวเด็กสาวไปกินในทะเลต่อหน้าชาวเมือง แล้วเขาก็หนีต่อไปยังเกาะไมโล ชาวเกาะไมโลได้ยินข่าวเรื่องฉลามกินคนอยู่แล้ว จึงคอยระวังและจับตาดู แล้วในที่สุดก็มีคนเห็นนานาอุเอะแปลงกายเป็นปลาฉลามในทะเล จึงพากันจับเขาและฆ่า โดยนำขึ้นมาบนฝั่ง และสับเป็นชิ้นๆ แล้วนำไปเผา และนี่ก็คือเรื่องราวของ Goblin Shark หลังจบคลิปฝากกดติดตามเพจ Art and Play วาดเล่นเป็นเรื่องด้วยนะคะ เพื่อชมภาพสวยๆจากช่องเราค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ในช่วงปีคริสต์ศักราช 1920 ถึง 1930 มีข่าวเขย่าวขวัญที่เกิดขึ้นจริงเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นตำนานประจำเมืองมหานครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา มันคือเรื่องราวของ The Silver Alligator จระเข้ในท่อระบายน้ำ ในตอนนั้นทั้งเมืองต่างตื่นตระหนกกับเรื่องราวที่มีผู้อ้างว่า พบเห็นจระเข้ในท่อระบายน้ำทิ้งของเมือง มีรายงานการพบเห็นหลายครั้ง โดยเริ่มจากพนักงานดูแลท่อระบายน้ำคนหนึ่ง พบเห็นจระเข้ตัวใหญ่ว่ายน้ำผ่านไป ขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ แล้วก็มีข่าวรายงานต่อๆกันมาเรื่อยๆ บางก็ว่า มันเป็นจระเข้ที่มีขนาดใหญ่โตกว่าจระเข้ปกติ และมันทำร้ายมนุษย์ที่ลงไปในท่อระบายน้ำ หรือแม้กระทั่งคนที่เดินอยู่บนถนน มันก็จะโผล่หัวออกมา งับตัวลงไปกินในท่อระบายน้ำ ว่ากันว่ามันเป็นจระเข้ผิวสีเผือกซีด เนื่องจากมันอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินที่ไม่มีแสงสว่างมานาน เรื่องราวของมันทำให้ผู้คนทั่วทั้งเมืองหวาดผวาอยู่นานหลายปี จนกลายเป็นตำนานที่อยู่คู่เมืองนิวยอร์กมาจนถึงปัจจุบัน แม้กระทั่งสถานีรถไฟใต้ดินแมนฮัตตันก็ยังมีรูปปั้นของจระเข้ที่โผล่ขึ้นมาจากท่อระบายน้ำเพื่อกัดคนปรากฏอยู่ และในปีคริสต์ศักราช 1980 เรื่องราวของมันก็ยังได้นำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Alligator หรือในชื่อไทยว่าโคตรไอเคียม ส่วนเรื่องราวสาเหตุที่จระเข้ไปอาศัยกบดานในท่อระบายน้ำได้อย่างไรนั้น ก็มีผู้สันนิษฐานไว้หลายแบบ บางก็ว่ามันหลุดออกมาจากสวนสัตว์แห่งใดแห่งหนึ่งในแถบนั้น บางก็ว่าเป็นฝีมือของมนุษย์นี่แหละที่นำมันมาปล่อยไว้ อย่างเช่นเรื่องราวที่เชื่อถือกันแพร่หลายมากที่สุดนั้นเล่าว่า มีครอบครัวหนึ่งฐานะร่ำรวยมาก จึงอาศัยเส้นสายใหญ่โต แอบซื้อจระเข้ที่ผิดกฎหมายจากรัฐฟลอริดามาเลี้ยง เพื่อเป็นของขวัญที่แปลกใหม่ให้แก่ลูกของเขา พวกเขาได้ซื้อมันมาในขณะที่มันเป็นจระเข้ตัวเล็กๆ ขณะที่ยังใส่ในตู้ปลาได้ ตอนแรกมันก็เป็นสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก ไม่มีพิษมีภัยอะไร แต่ในเวลาต่อมาจระเข้ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ และมันก็เริ่มมีความดุร้ายตามสัญชาตญาณ การที่นำมันมาเลี้ยงไม่ได้ทำให้มันเชื่องลงแม้แต่น้อย ครอบครัวนี้เริ่มเห็นว่าหากเลี้ยงมันไว้ต่อไป ต้องเป็นอันตรายต่อคนในครอบครัวแน่ๆ พวกเขาจึงจับมันทิ้งลงไปในโถชักโครกเพื่อหวังว่าจะกำจัดมันให้ตายไปพ้นๆเสีย แต่ปรากฏว่าจระเข้ตัวนั้นมันไม่ตาย มันไหลไปตามท่อระบายของเสียที่แสนสกปรก ซัดเซพเนจรไปจนกระทั่งถึงท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ในเมืองนิวยอร์ก เป็นธรรมดาของสิ่งมีชีวิตที่ต้องดิ้นรน ทำทุกวิถีทางให้ตัวเองอยู่รอด มันกระเสือกกระสนหาของกินตามท่อระบายน้ำนั้น เริ่มต้นด้วยการจับกินหนูและสัตว์เล็กๆต่างๆ หรือแม้กระทั่งบางครั้ง มันก็ต้องจำใจกินขยะของเสียของมนุษย์ ที่ทิ้งลงไปในท่อระบายน้ำเพื่อประทังชีวิต จนกระทั่งมันเจริญเติบโตขึ้น จนมีขนาดใหญ่อย่างน่ากลัว แต่ในท่อระบายน้ำก็มีอาหารที่จำกัด เมื่อร่างกายมันโตขึ้น มันก็ต้องการอาหารเพิ่มมากขึ้น มันจึงเริ่มหิวโหยและอดโซ สัญชาตญาณนักล่าของมันจึงเริ่มทำงาน มันเริ่มเสาะหาอาหารชิ้นใหญ่กว่าหนูตัวเล็กๆ และมันก็ได้พบว่ามนุษย์นี่แหละคืออาหารที่เหมาะกับตัวของมันมากที่สุด เรื่องราวของมันสร้างความหวาดหวั่นไปทั่วทั้งเมืองในเวลานั้น มีข่าวหนังสือพิมพ์รายงานข้อมูลการพบตัวของมันอย่างต่อเนื่อง แต่ในขณะเดียวกันก็มีการพยายามให้ข้อมูลโต้แย้งออกมาจากอีกฝั่งหนึ่งว่า เรื่องราวของจระเข้ในท่อระบายน้ำนั้นเป็นเพียงข่าวลือ มีการถกเถียงและนำเสนอข้อมูลมาหักล้างทฤษฎีความเชื่อต่างๆ เช่น จระเข้อาจจะอาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำได้ในระยะเวลาสั้นๆ แต่ไม่สามารถมีชีวิตอยู่รอดในท่อระบายน้ำจนมีขนาดใหญ่โตได้ เพราะในนั้นมีอุณหภูมิต่ำมาก และเต็มไปด้วยสารเคมีและเชื้อแบคทีเรีย มันจึงน่าจะตายอย่างรวดเร็วด้วยสารพิษหรือเชื้อโรค บางก็ว่าโดยสรีระร่างกายของจระเข้มันไม่สามารถปีนป่ายได้ เพราะฉะนั้นข่าวที่ว่ามันขึ้นมางับคนลงไปกินในท่อระบายน้ำจึงไม่มีทางเป็นไปได้ นอกจากนั้นก็ยังมีการนำเสนอข่าวโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่ได้มีการลงไปพิสูจน์และถ่ายภาพออกมายืนยันว่าท่อระบายน้ำของเมืองนั้นปลอดภัย แต่คนส่วนใหญ่ในพื้นที่ก็ไม่เชื่ออย่างนั้น ข้อมูลต่างๆที่อีกฝั่งพยายามเสนอมานั้น ถูกมองว่าทำขึ้นมาเพื่อกลบเกลื่อนข้อเท็จจริงอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีข่าวหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งได้ลงข่าวในปีค.ศ. 1930 ว่า พบเห็นตำรวจหลายคนลงไปยังท่อระบายน้ำพร้อมอาวุธสำหรับล่าสัตว์ขนาดใหญ่ ซึ่งมันน่าแปลกมาก ในขณะที่กล่าวอ้างว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทำไมถึงส่งกำลังเจ้าหน้าที่ลงไป มันดูย้อนแย้งและลึกลับ เหมือนกับว่าทางรัฐบาลได้ปกปิดข้อมูลอะไรบางอย่างอยู่ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เรื่องราวของ The Silver Alligator ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่อย่างนั้นจนกระทั่ง ในวันที่ 13 สิงหาคม ค.ศ. 2018 เทเวอร์ เฮนเดอร์สันได้โพสต์ภาพภาพหนึ่งในสื่อโซเชียลของเขา มันเป็นภาพปากทางเข้าอุโมงค์ทางระบายน้ำขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ด้านมุมซ้ายปรากฏร่างของสิ่งมีชีวิตบางอย่างให้เห็น มันเป็นขาของแมงมุมขนาดยักษ์ที่กำลังไต่ขึ้นไปยังปากท่อระบายน้ำ ขาที่เป็นข้อๆ รวมถึงขนยุบยับของมันดูแล้วน่าขนลุกที่สุด ลำตัวของมันขาวซีดจนแทบจะโปร่งแสง ผู้คนต่างพากันตั้งชื่อให้มันว่า The Silver Spider เทเวอร์ เฮนเดอร์สันได้บรรยายภาพของเขาว่า คุณเคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับเมืองที่มีจระเข้ในท่อระบายน้ำหรือไม่ ฉันเคยเป็นคนงานในเมือง ฉันรู้ว่านั่นเป็นเรื่องที่ไร้สาระที่สุด เพื่อนรัก มันไม่ใช่จระเข้ มันคือแมงมุม และประโยคนั้นเองก็ได้อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปริศนามาอย่างยาวนาน คำถามที่ว่าทำไมจระเข้ถึงสามารถปีนออกจากท่อไปจับคนบนถนนกินเป็นอาหารได้ ทำไมรัฐบาลถึงต้องส่งตำรวจพร้อมอาวุธล่าสัตว์ขนาดใหญ่ลงไปในอุโมงค์ระบายน้ำ แล้วยังมีข้อพิรุธและพฤติกรรมที่พยายามปกปิดข้อมูล และบอกให้คนเชื่อว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นอีก หรือเป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่คนพบเห็นและคิดว่าเป็นจระเข้นั้น แท้จริงแล้วมันอาจเป็นแมงมุมยักษ์ตัวนี้นี่เอง แต่เพราะภายใต้อุโมงค์ระบายน้ำนั้นมันมืดมาก จึงอาจทำให้คนมองเห็นไม่ชัดและคิดว่ามันคือจระเข้ซึ่งรัฐบาลอาจมีส่วนรู้เห็นที่มาของแมงมุมยักษ์ประหลาดตัวนี้ ไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นสัตว์ทดลองในศูนย์วิทยาศาสตร์ลับของรัฐบาลเองก็เป็นได้ รัฐบาลจึงพยายามกำจัดมันและกลบเกลื่อนเรื่องราวที่ทุกคนคิดว่าเรื่องของมันเป็นเพียงแค่ข่าวลือ และนี่ก็คือเรื่องราวของ The Silver Spider และ The Silver Alligator เพื่อนๆคนไหนอยากให้เราเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย